บอย ปกรณ์ยังอดใจไม่ไหวถึงกับต้องคอมเมนต์แซวอุบัติเหตุสุดฟิน กลายเป็นอุบัติเหตุสุดน่ารักที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับฟินเขินแทนไม่ไหวแล้ว เมื่อสาวคนหนึ่งถูกรถชนบาดเจ็บเล็กน้อยมีแผลตรงข้อศอกและตรงหัวเข่า โดยสาวคนนี้ได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กับหนุ่มคู่กรณีและข้อความหยอดหวานว่า เจอคู่กรณีดีไม่หนีและรับผิดชอบทุกอย่างดีมากเลยค่ะถ้าจะมีจีบไม่ต้องถึงกับขี่รถชนหนูก็ได้นะคะ พร้อมกับเผยแชทของคู่กรณีหนุ่มคนนี้อีกด้วย ซึ่งเป็นข้อความที่อ่านแล้วทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดสุดๆ บอกว่าถ้าแผลไม่หายอยากไปหาหมอบอกนะรับผิดชอบครับ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น ด้านพระเอกอย่างบอย ปกรณ์ ที่ตอนนี้ความรักว่าหวานแล้วยังต้องแพ้ให้กับเรื่องนี้ถึงกับอดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า บอ กับกอมันคนละฝั่งของแป้นพิมพ์เลยโว้ย ต้าบา